และหนูอะทายราคาเอ็มก่อนว่าน่าจะประมาณแบบว่า890อ๋อมันเป็นข้อสอบที่จะต้องสอบด่วนอะไรเงี้ยคือแบบในความคิดหนูรู้สึกว่าจะสอบแล้วอะเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายอะ
ด่วน จริงๆอ่ะสี่ทั้งหน้าด้วยนะ มีวิดีโอให้ดู 15 คลิป มีแนวข้อสอบจริงให้ทำด้วย แต่ไม่ได้ขายราคา 800 แน่นอน เพราะเล่มนี้เหลือเพียงแค่ 390 บาท
ลดเยอะเลย
ลดเยอะใช่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เข้าถึงโดยเฉพาะเด็กม.6 น้องหาอ่านรีวิวได้เลย หาอ่านรีวิวได้เลยแบบ น้องที่ไปสอบ pre admission หรือว่ารุ่นพี่อ่านเล่มนี้ ส่วนใหญ่คือ happy ส่วนใหญ่ happy แล้วเด็ก 65 ก็คือสอบติดมหาลัยแบบกันทั่วหน้าแล้ว ฉะนั้นเด็ก 66 ก็ต้องทำความฝันให้เป็นจริงนะฮะ 390 ได้ TGAT Eng ครบทุก part แล้วอย่างที่มันบอกตอนต้นอ่ะ TGAT มันมี 3 ส่วนใช่ไหมมันมี TGAT Eng การคิดวิเคราะห์ การมีเหตุผล แล้วก็สมรรถนะ บางมหาลัยอ่ะ มันเป็นข้อสอบ 1 ชุดนะ ข้อสอบ 1 ชุดปึ้ง แจกไปเลย 3 เป็นข้อสอบเขาแจกทีเดียว 3 ชุดอ่ะ ให้เวลา 3 ชั่วโมงจะทำอะไรก่อนหลังก็ได้ แล้วแต่มหาลัย บางมหาลัยคิดคะแนน 3 part รวม หรือบางมหาลัยเอาแค่ TGAT Eng ก็มีนะ บางมหาลัยไม่เอา part 2ไม่เอา part 3คือน้องก็ต้องสอบทั้งหมดแหละ แต่ว่าตัวที่แบบทุกมหาลัยน่าจะอยากใช้ก็คือ TGAT Eng เพราะมหาลัยอยากจะวัดว่าเด็กพอจะสื่อสารได้ไหมประมาณเนี้ยก็เลยแบบเป็นที่มาของ TGAT Eng Guidebook เล่มนี้ค่ะ